โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันนี้ครับนัดเจาะลึกเข้าไปดูรายละเอียดภายในต่างๆมาโปรแกรมวันนี้ต้องบอกว่าการประกบคู่เนี่ยน่าสนใจเสียเหลือเกินครับลงทำการแข่งขันทั้งหมดเก้าคู่ครับแต่สำหรับสามคู่ที่หยิบยกออกมาจากเก้าคู่นี้ครับที่น่าสนใจมากที่สุดคลิปนี้มีคำตอบให้อย่างแน่นอนครับแต่ใครอยากได้ตัวการันตีครับรวมไปถึงชุดอัลบั้มต่างๆหรือว่าเพิ่มเติมมากกว่าสามคู่ที่หยิบยกมาฝากหน้าช่องครับพี่ๆเปิดใจเข้ามาครับเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์เข้ามาได้เลยครับในแอปสีเขียวสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับต้องบอกว่าจากที่นัดดูโปรแกรมฟุตบอลและไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ยเอาจริงๆมันยังมีอีกหลากหลายลีกไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแชมเปี้ยนชิพเองเนี่ยก็น่าสนใจเสียเหลือเกินแต่น่าเสียดายหน้าช่องได้เพียงสามคู่และสามคู่นี้ที่จะแนะนำให้พี่ทุกท่านครับเอาไปเลือกเชียร์เอาไปแยกเน้นใส่หนักๆกันเนี่ยจะเป็นทีมไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ คู่แรกครับเป็นเกมที่เจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่าเองครับจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของโบโลญญาคู่นี้เงื่อนไขก่อนเกมจะเริ่มครับแน่นอนเขามองว่าเจ้าบ้านทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแอสตันวิลล่าดูดีกว่าครับหนึ่งประตูได้เฮเล็กๆสองประตูครับได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำคู่นี้เนี่ยนัดดูจากเงื่อนไขครับเจาะลึกเข้าไปดูรายละเอียดภายในไม่ว่าจะเป็นความพร้อมขุมกำลังครับประกอบกับฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับมองบอลหน้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยผลงานโดดเด่นกว่าโบโลญญาค่อนข้างเยอะครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยไม่พลาดท่าพ่ายกับใครเลยเสมอไปสองและชนะไปถึงสามเกมประกอบกับเกมวันนี้มันเป็นเกมในบ้านของแอสตันวิลล่าซึ่งสถิติในบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแกร่งสุดๆครับส่วนทีมเยือนอย่างโบโลญญาเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่ยังต่อเกมกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการของโบโลญญาเองสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมประกอบกับวันนี้ครับบุกมาเจอกับแอสตันวิลล่าถึงถิ่นแบบนี้ครับโมเมนตัมต่างๆในเรื่องของระบบทีมขุมกำลังศักยภาพของตัวนักเตะเนี่ยก็เป็นเจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่าที่เหนือกว่าแบบชัดเจนประเด็นสำคัญวันนี้ครับเจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในเนี่ยแม่แอสตันวิลล่าน่าจับต้องเสียเหลือเกินครับสำหรับค่ำคืนวันนี้การันตีครับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าจะการันตีเก็บสามคะแนนจากแอสตันวิลล่าได้อย่างแน่นอนครับไปลุ้นมาเรที่สองเพื่อกินกันแบบเต็มๆได้เลยครับ เกมคู่ที่สองครับเจ้าบ้านจากทางด้านของกันโชซีเรียอิตาลีอย่างยูเว่ครับจะเปิดบ้านพบกับทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมนีทางด้านของสตุตการ์ดครับคู่นี้เงื่อนไขก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยเขามองว่าเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสเนี่ยเหนือกว่าเล็กน้อยครับเงื่อนไขวันนี้ต้องเปิดบ้านเก็บสามคะแนนครับถึงจะได้เฮมองจากเงื่อนไขครับนัดเจาะลึกเข้าไปดูรายละเอียดภายในไม่ว่าจะเป็นความพร้อมขุมกำลังครับประกอบกับฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยสำหรับคู่นี้มองบอลหน้าบ้านอย่างยูเวนตุสได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างยูเว่ครับเมื่อเปรียบเทียบฟอร์มจากสตุตการ์ดเนี่ยต้องบอกว่าดูดีกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการของยูเวนตุสเองครับไม่แพ้กับใครเลยเสมอไปสองเกมและเก็บชัยชนะไปถึงสามเกมประกอบกับเกมนี้เป็นเกมในบ้านสถิติเกมในบ้านครับนัดเจาะลึกเข้าไปดูเนี่ยค่อนข้างมีความน่าสนใจห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการในถิ่นยูเว่ถือว่ามีฟอร์มที่แข็งแกร่งมากๆยังไม่เคยพลาดท่าพ่ายให้กับใครเลยครับส่วนทีมเยือนอย่างสตุตการ์ดเนี่ยยังต่อเกมกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับถึงจะไม่แพ้ แพ้ค่อนข้างยาก แต่ส่วนใหญ่ก็หนักไปทางเสมอครับ แล้วเกมล่าสุดในลีกเองก็บุกไปครับ เจอทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยโดนทางบาเยิร์นมิวนิกตบออกมาถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นอีก สี่ เกม ก็ทำได้เพียงเสมอมา สี่ เกมติดๆและแน่นอนวันนี้ออกมาเล่นเป็นเกมเยือน ประสบการณ์และความเก๋าครับบวกกับความได้เปรียบที่เล่นในบ้านเนี่ยวันนี้ยูเวนตุสจะเอาตัวรอดได้ ด้วยการเปิดบ้านเก็บ สาม คะแนนได้อย่างแน่นอนครับ เกมคู่ที่ สาม ครับวันนี้เจ้าบ้านอย่างด้านของราชาชุดขาวเลอันมาดริดครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของดอร์ทมูลคู่นี้แน่นอนครับก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยเขามองว่ามาดริดเหนือกว่าชัดเจนครับกำแพงวันนี้เปิดมาให้มาดริดบังคับชนะด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเมื่อมองจากกำแพงที่เปิดมาครับและเจาะลึกไปดูขุมกำลังความพร้อมประกอบกับฟอร์มของทั้งสองทีมคู่นี้เนี่ยลึกๆแล้วกระแสภายในนัดว่าดอร์ทมูลน่าจับต้องมากกว่าครับวัดใจผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมูลได้เลยครับคู่นี้ต้องบอกว่าเปรียบเทียบฟอร์มเนี่ยเป็นทางด้านของมาดริดค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเล็กน้อย ห้า เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยเจ้าบ้านอย่างมาดริดเองครับชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง เกม ประกอบกับเกมวันนี้มันเป็นเกมในบ้านของมาดริดครับและสถิติในบ้านแข็งแกร่งมากๆครับ ห้า เกมหลังสุดเก็บชัยชนะติดต่อกันในบ้านเนี่ยมาถึง ห้า เกมติดๆแล้ว ส่วนผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมูลเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีมากครับเพราะ ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง ครับประกอบกับเกมวันนี้มันเป็นเกมเยือนซึ่งเกมเยือนเองดอร์ทมูลเองก็แพ้มาถึง สอง เกมติดๆแล้วครับแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยพอเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของโมเมนตัมกระแสภายในที่เปิดมาครับที่ต้องลุ้นเจ้าบ้านให้ข้ามกำแพงถึงสองเมล็ดเนี่ยมันเป็นมุมที่ค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้วัดใจครับผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมูลครับถ้าจะแพ้วันนี้ก็จะเป็นการแพ้แบบเบียดเบียดเท่านั้นไม่ถึงสองเมล็ดอย่างแน่นอนครับมองผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมูลได้เลยครับและนี่คือสามคู่ครับที่หยิบยกมาฝากหน้าช่องและนัดบอกแล้วครับว่าน่าเสียดายจริงๆที่หน้าช่องตรงนี้ครับหยิบยกได้เพียงสามคู่เท่านั้นใครที่อยากได้มากกว่านี้เน้นกว่านี้ครับประกอบกับใครที่อยากได้แบบแนวทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบหนักๆจัดหนักจัดเต็มเนี่ยตามเข้ามาเจอในบ้านแล้วกันครับเพิ่มเพื่อนแอปสีเขียวครับใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับและจะเจอกับนัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ